อยู่ถึงตอนนี้เหรอ
เอ้ ย
ปากเหวแกยังไม่ได้ยืนเลย คนชอบแกเยอะอ่ะแก
โอ
แกต้องให้กำลัง้ใจแกต้องคิดบวกกับตัวเองบ้าง แกต้อง
คือแกก็รู้ฉันเป็นคนคิดลบอยู่แล้วใช่ไหมแล้วกว่าจะผ่าน moment ลบอี week ที่แล้วมาได้น่ะ
เออ
เกือบแย่แล้วแม่งแบบมันมาเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันแม่ดันมาเกิดอีก
ฉันเป็นคนที่คิดลบกับตัวเองเหมือนกันนะแกไม่เชื่อดู week แรก week หนึ่ง week สอง week สาม จนกระทั่ง
ใช่แกคิดลบกับตัวเอง
คิดลบกับตัวเองมากด้วย
ฉันรู้
แต่จนมันพอคิดลบแล้วฉันไม่ใช่คนที่จะโฮตัวเองได้ ไงมันทำให้แบบ แล้วฉันยิ่งแบบว่าเหมือน
จะคิดลบมันทำไม่ได้แกเหมือนตอนนั้นที่ฉันต่อท่า Who Run the World อะแต่ฉันฉันยังนอยอยู่ฉันก็แบบ Run the World แบบไม่ไปเลยแต่แบบน้ำตาคลอแบบมาร้องไห้ในห้องน้ำบ่อยมากเลยอะ
เออ
ต่อท่าจำไม่ได้เต้นไม่สุด
เออ
inner ไม่มาเลยอะจนแบบ จนนั้นก็คุยกับฟุกอะ
ฉันรู้สึกว่าฉันอยู่กับแกฉันมีสติมากเลย <laughs> คือจนกระทั่งไอ้วีคนะที่ฉันพูดขึ้นมาว่าแบบ ตอนที่นั่งอยู่ด้วยกันในห้องอะ พูดถึงความสุขพูดถึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วฉันก็เข้มแข็งขึ้นได้นิดนึงแต่ฉันก็กลับไป อย่างวีคที่แล้วอ่ะฉันก็ร้องไห้เยอะมากเลยที่ฉันไม่ได้อยู่กับแก ฉันก็กลับไปเว่นเวอร์ฉันก็กลับไปแบบโอ๊ยฉันจะเป็นตัวถ่วงให้กลุ่มหรือเปล่าอะไรเงี้ยโอ๊ยฉันทำไม่ได้ฉันอยากฉีกขาให้ได้เพื่อที่จะแบบว่าโชว์ออกมาดีอะไรเงี้ยแล้วฉันก็แบบพยายามฉีกแล้วฉันก็ขาเจ็บแล้วแบบตอนศุกร์ครูก็มาพูดกับฉันบอกว่า อะไรอะ อะไรวะ
ไม่ต้องฉีกก็ได้นะ
ไม่ครูครูเอกอะบอกว่าฉันน่ะฉีกผิดวิธี ว่าคนเราไม่สามารถฉีกได้ภายในอาทิตย์เดียวหรอกอะไรอย่างเงี้ย
อืมจริง
เพราะงั้นมันจะเบี้ยว
จริง
เบี้ยวเบี้ยวสุดพลังมาก
ใช่
แล้วแบบฉันเบี้ยวไปแล้วไงแล้วกล้ามเนื้อตรงนี้ตอนนี้ยังเจ็บเลยเนี่ยที่เนี่ยที่
ฉันก็เจ็บฉันก็เจ็บเหมือนกันแต่ว่าฉันเจ็บแค่ตรงเนี้ย
เออของฉันเจ็บตรงนี้เลยจ้ะแล้วก็คือเพิ่งเห็นว่าตรงเนี้ยช้ำแล้วก็ตรงเนี้ยเจ็บไปจนถึงเนี่ยตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ลงมาถึงเนี่ยตรงเนี้ยทั้งหมดแต่ตอนฉีกขาบนเวทีไม่รู้สึกเจ็บเลย
อืม
แต่ฉันดูเมื่อวานฉันรู้สึกเจ็บตัวเองมาก
เจ็บดี
<laughs> เฮ้ยเจ็บมากตอนที่ลงไปนะไม่รู้สึกเจ็บและสามารถค้างได้แบบว่าให้ฉันค้างต่อสิให้ฉันค้างต่อสิ
ฉันก็โอเคตอนเพลงธีมอะแต่แบบโอ้ยตอน Run the World
<laughs> อะไรเงี้ย โอ๊ยตอนเพลงธีมฉันผิดกระจายจ้า
ตอน Run the World ฉันแบบขาแบบนอยเปรียมากเพราะว่าฉีกขาตอนเพลงธีมเลยโอ
ดีแล้วที่กล้องไม่จับ เออ้
ย
แกแล้วแก
แทบยืนไม่อยู่
แกแกโหดมากอะเพราะว่าส้นสูงขนาดนั้นอะมันต้องพุ่งลงไปเลย <laughs> มันไม่สามารถที่จะ
เออ ค่อยๆได้
เออไม่งั้นก็ต้องต้องท่าท่าที่พี่น้องสอนก็คืออย่างนี้อย่างเงี้ยแล้วก็กระโดด
จังหวะเดียวอะจังหวะเดียว ฉันทำไม่ได้มันไม่ยกไม่พ้นส้นเจ็บกลัวเจ็บก็เลยลงไปเลยจ้ะ
อืม ลงไปเลยโอเค
โอ้ย พังช่วงล่างพัง โอ้
โหดแท้มาก แล้วไม่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงกรี๊ดอะ ว้าว
มีปะ มีสิ่ง ตอนจริงเหรอตายแล้ว
มีในในในทีวีก็มี
บ้า
จริงๆฉันได้ยินฉันก็แบบฉันก็แบบคือไอ้บนเวทีมันได้ยินอยู่แล้วป่ะแต่ฉันอยากรู้ว่าเมื่อวานมันได้ยินหรือเปล่าอะไรเงี้ยได้ยินได้ยินเสียง
ไม่หรอ ไม่ได้ยินเอาจริงเหรอ
ได้ยินเสียงแกว้าวออกมานิดนึง
ว้าเลยอ่ะ ตายแล้วอายคนทั้งประเทศรู้หมด
ดูมีพลังฉันว่าดูมีพลังมากเลย
ว่าไม่ได้เซียน โชว์เซียนอะโชว์แบบโอ้ยเซียนสีขาวอะเอ๊ะจริงๆเจ็บมาก ทำเป็นเซียน
เออ แหละ อืม
อันนี้ผู้หญิงมีคนแปะ
แปด โอ้ยแกแล้วแกคิดดูฉันออกไปยืนสามวิติดฉันฉันเข้าใจ
ไม่ได้ซ้อมด้วยกันเลยวันนี้